สวัสดีครับพี่น้องปังกกพี่น้องปังไปมือนี้มาในช่องเสี่ยออกเพชรลำเพื่อนคือเก่าเหมือนเดิมครับมือนี้นะครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เป็นการแข่งขันไก่อบฟางนะครับไม่ยินไม่กินขาดคักแท้
นี่ยังล่ะ
รางวัลสวยงามก็เอาไปแล้ว
เป็นหยังล่ะเธอ
เอานั่นนั่น
ที่ว่าถือเลขหลายแต่
มาแล้วบัด
ป้าสมมานั่งกอกจมเกี่ยวกันอยู่นี่เจ้
โอ้
เอามากินน้ำแหน่กูถือเลขแหม
ย เออเว้ยมา เปิดคือสำนักดังแท้เนาะอ้าว
คนดวงดีเนาะ
เออ
คนดวงดีไปฉี่กับพ่อเหตุ
จ้าบ่ถือเลขกูก็ถือไม่ดอกว่ามัน
นั่น เปิด
เถือหยัง
เสีย
ผู้ใดเฮ็ดเดี๋ยวนี้
เออ
บ่ดีแจมนะติดเท่า
บ่
นั่นนั่น
บ่ดีแจมข่อยตี
คือว่าได้เป็นหมื่นพูนกูถือสองพันคือถามกินฮอดเนื้อย่างกู
หม
บ่ได้กินบ่บัดูนี้
น
บ่โอ้ยอย่ามาเว้าสองพันหนึ่งเนาะ
เออ
บักเป็นหมื่นก็สิต้องได้
ผู้ใดว่ากูติเป็นมือแล้วบอกคักแท้
เอามีคนรายงานมาอยู่ดิ
เออ
บ่ทันได้ถึงบ่ถึงดอก
ว่าเจ้าถือหมื่นสาม ฮะ
เครื่องนี่ล่ะ
โอ้ครึ่งหมื่น
เพิงบ่เพิงอ่ะซ้ำกูต้องได้กินล่ะ
อืมปาน
เอากินก็กินตัวแม่เขาสิเฮ็ดไก่ว่าฟังอยู่
บ่บ่บ่
นั่น
กินไก่ว่าฟังนี่
กูไปกิน
โอ้ย
ล่ะเขาสิเลี้ยงเจ้าจักตัวอยู่ดอก
กูจะไปกินเก๋หน่อย
อยากกินเกียร์น้อย
เฮ้ย
เออ
เกียน้อยยังไงนี่
เอาว่าจะกินเกียร์น้อยว่าท่านนี่แม่
กินตีหน่อย
ตีน้อยโอ้
โอ้ยบอกว่าถือสร้างบอกโอ้ย <laughs> เจ้าอะไรวะ
โอ้ยเฮ้ยไปเอา
แม่งแหงมันคือไก่แล้ววันน้อยกับท่องมึงเฮ็ดหยังอีบัด
อ้าวแนวห้องไก่เขาแม่พี่
ฮะ
แนวห้องไก่
ในห้องไก่
ว่ากูแพ้เฝ้าด้วยกันยังสิเด้อกูแพ้แต่กู
แต่รางแต่รางวัลสวยงามแล้วก็เอาไปกินเลย
กูแพ้ไปแต่ตอนนี้แหละคันสิว่ายังเสีย
แม่นบ่
เออ
อืม
เอา
เอาอยู่ทีมไหนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เขามาทีมเดียวกันท่านเออเขามาทีมเดียวกันเนาะ
เจ้า
ถามอยู่เดี๋ยวนี้ทีมไหนเดี๋ยวนี้
เตี้ยเขาจักแล้วว่าท่านมีทีมอยู่
ได้ไปหันไก่กับปิด
โอ้
บ่แล้ว
ว้าย
ฮะ
เราเสียวเขียนเขียนนี้แล้วว่านี่
เอาเพิ่นออกไปซื้ออยู่ไหม
บ่ได้ไปซื้อ
แม่พ่อนเนี่ย
ไปซื้อหยัง
มันไปซื้อไก่มาอยู่ไหม
เอา
ซื้อไก่เอ้า
แล้วทิม
ก็ว่ามันตัวข่อยหาเองไก่
หาอย่างจังไหนเพิ่นไปซื้ออยู่หั่นนี่
นั่น
เอาหามันเอ้
กระช่างมึงซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวของมึงแต่ว่ากูจะเอาน้ำเพิ่น
ย
โอ้ เออเออเฮ็ดเฮ็ดหลายๆมันจังอันนั้น
เฮ็ดสองตัวไปเลย
เออ
เออกูจะว่ามึงกินหลายอยู่
บ่บ่บ่กูจะไปกินเกน้อย
โอ้ย
ว่าไม่เจียนเจียนหน่อยหยัง
เจน้อยใช่อี
เออ
เจน้อยเจน้อยจังว่ากัน
เจียน้อยจังว่ากันมารุ่นมื้อนี้กินไก่เท่ากัน
เออ
บ่
เออ
แข่งแล้วแล้วไปเลยไปคิด
โอ้มันกี่อิ่มท่อนละมันสิบ่คุ้ม
โอ้ เออ
เนี่ย
แต่ว่าตัวรับปากก่อนบ่
เออลาปากหาเรื่องไปกินหานี่กินนี่ซะก่อนเพราะว่ามัน
เออ
เออ
โอเค
มันแปลว่าเรียกมาแต่ไสคือโพดเพลวแท้
ข่อยฝัน
ฮะ
ข่อยฝัน
ฝัน
เออ
โอ
ฝันเมื่อ้เช้านี่ฝันว่าอั่นเอาแม่พรเจ้าไป
ย เออเออ
ย่ามัน
เจ้าฝันว่าคือยังเข้าไปล่ำนี่เด้
เออเออเออ
ฝันว่านางเอกสอยเพิ่นมีลูก
โอ
อ้อกลูกอยู่หลังห่านเวที
เออ
อยู่เวทีหมอลำเฮานั่นฝันว่าเราออกลูกพะนะออกลูกมาเป็นลูกพ่อชายพะนะ
เออ โอ
เอ้า
้
ก็เลยบัดเนียนเอาลูกพ่อใส่บัดนี้ก็เลยเอาบ่มีผู้ใดตัดสายแห่ให้เราพะนะข่อยเลยสิไปหาเอื้อนคนเอื้อนนั่น
เออเออเออ เออ
เอื้อนแขกเอื้อนคนเอื้อนคนมาเบิ่งมานั่นนะไปเอื้อนนั่น
โอ้
อันเรียนอยู่โรงเรียนบัดอยู่ข้างโรงเรียนมันมีอนามัยว่าสิไปหาเอิ้นบอกหมออนามัยมาเฮ็ดมาเบิ่งให้น่ะนะ
โอ้ครับครับครับ
มาเบิ่งเพิ่นซั่นนี่ว่าเพิ่นออกลูกนางอีกซอยพระซั่นว่า
เออเออเออ
บัดนี้ไปว่าบ่เห็นดอกหมออนามัยก็บ่เห็นว่าซั่นไปได้ไปหาแม่พรอยู่หลังห้าน
เออ เออ
ไปหาแม่พรอยู่หลังห้านบัดเลยอันเล็กขอยได้ทวงแล้วแม่พรแม่แม่คือว่าไปปฏิบัติธรรมได้เลขตัวใดข่อยถามเล่านั่นน่ะ
เออเออเออ
แล้วได้ว่าได้960พะนะ
โอ้เก้าหกศูนย์
เออ มันก็เป็น961แม่นบ่
แม่นครับเจ้าซื้อคุณซื้อลง
เออว่าได้เก้า เออว่าได้960พะซั่นว่า
เออ โอ
บาท้นี้บ่ทันได้แล้วเดิ
เออ
บาทนี้อั่นข่อยเลยสิย่างออกมาจากหมองอันหลังห้านนั่นน่ะ
อืม
บาดนี้จักว่าผู้ใดบุเอาอัน เอาอันไอ้ปากกาเมจิกไปเขียนรถตู้เพิ่นน่ะนะ
อืม
รถตู้คันเนี่ยรถตู้คันพยิวันขับเนี่ย
ครับ
บาดนี้อันข่อยก็เลยเขาเห็นข่อยเห็นห้อยเขาเขียนไว้เขาได้ไปเอาปากกาเมจิกไปเขียนไว้อีกอยู่ทางหน้ารถเพิ่นน่ะ
เออ
เอาไปเขียนไปเขียนจังซี่ไปเขียนจังซี่เลยมาตื่นยามเช้ามาบัดนี้ตื่นมาข่อยเลยถามถาอันได้โทรไปถามแม่พร
โอ้ ว่าตัวใดแม่ติ
เออ แม่เรียกรถตู้ตัวไหนฉันออก
เออเออ
ทั้งว่าข่อยฝันว่าข่อยอันว่าเห็นว่าอันว่านางเอกสอยแล้วออกลูกนี่ล่ะก็ได้ออกลูกผู้ชายไม่ยิ่งก็เป็นสี่แมันบ่
อืม แม่นแม่น
อันผู้ชายอันเด็กน้อยผู้ชายก็เป็นหก
หก
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
แม่น
เออเด็กน้อยเป็นผู้ชายเป็นหนึ่งพร้อมเออวันต่อไป
ครับ
อันอันนี้คือตีกันวันต่อเออทั่วไปว่าอัน
อืม
ผู้ใดตีกัน
ขอบ่แม่นตีความฝันเออตีความฝันเป็นเลข
โอ้ยตีเป็นเลขโอ้ยเนาะ เออ
บาดนี้อัน อันกับอันถามว่าเลขอันรถอันตู้ตัวใดถนอกแม่
โอ้
แล้วก็ได้ว่าอันสองหกสองหกเก้าหนึ่ง
โอ้
เออบัดนี้ก็ข่อยก็ฝันว่าเขาเขียนรถตู้เล่าอันบ่เออข่อยก็ไปเขียนน้ำมันอยู่ทางหน้ารถเพิ่นน่ะนะสองหกเก้าหนึ่งเลขรถตู้เพิ่นน่ะนะบัดนี้เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันนั่นบ่
อืม ครับ ตัวเดียวกัน
สองหกเก้าหนึ่งบัดนี้ขอยได้ซื้อขึ้นซื้อลงตัวบัดนี้
เออ
ข่อยเลยโพสต์แล้วก็ได้ว่าเน้นเน้นเด้อมื้อเช้านี่ข่อย
โอ
ข่อยคือแบบว่าคือจัง
้เออๆเห็นโพสต์อยู่ เออ
คือจังคักอะนะถ้าเก่ากันฝันว่าเห็นคนออกลูกหรือว่าอ่าเห็นลูกว่าฝันว่าคนมีท้องมีหยังมันสิออกที่ศูนย์บ่อันฝันว่าเห็นคนออกลูกน้อยมีลูกน้อยลูกหยังสิมันสิเป็นหกเป็นเออมันสิเป็นหนึ่งเป็นสี่จังซี่นะ
เออ ครับ
ออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่หยังจังสี่นะว่าต่อไปนั่นล่ะเขาได้ตีใส่
เออ เออ โอ
หก้ สี่หนึ่ง
FC สิบ่ถูกนำเจ้าหลายปานนั้น
หกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่จักสิถึกบ่ถึกแล้วข้อยก็โพสต์ลงฮอดในอัน
จังติ โอ้ยเออเอ้าลางคนต้องซื้อดิ
YouTube ข้อยก็ลงในเฟซข้อยก็ลงข้อยเออให้คนเน้นๆ
เออ ลงเลย เบิดเทิงอันแอปแดงเทิงแอปอันน้ำเงินเนาะ
นั่นแหล้ว
ย่ามันฝันว่าแม่นนะบอกตูซื้อจนเก่ง
เอาบ่แม่นจะแล้วก็แม่นปานนี้ตัวอีนี่แม่เว้ยกระตัดเล่นแต่มันก็สี่อันก็หกสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกแม่
เออนั่น เออ โอ้
กระตัดสี่หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่งหกก็ถึงตัวเนาะ
จะมาบอกตัว
เอามาบอกได้อีหลีนเดี๋ยวเจ้าความชั่วมันเฝ้าตายอยู่นี่บ่ได้จักซื้ออิหยัง
เอาซื้อเฮ็ดหยัง บ่ได้มักซื้อปานนั้นแหม่
คือบ่ซื้อ
เออ
บ่ซื้อคันแม่นลอตเตอรี่มาก็ซื้อ
ข้อยออกไปส่งอันของเขานั่นล่ะก็เลยได้ไปหาซื้อ
โอ้
หาซื้อลอตเตอรี่
ไปจักลาก
เลยโทษโทษไปหาแจ้งเกี่ยวแจ้งความฝันสู่แม่พรฟัง
เออ
แต่ฝันเกี่ยวกับว่าพญานาคเพราะอย่างนี่แหละมันได้มันได้ตรงกันไปหมดได้แม่
แม่น ก็เลยตรงกันกับของเราอีกบัด
เออนั่นแหละมันได้ตรงกันเพื่อของเราน่ะนะ
อืม เออ
ก็ก็สิห้องใส่คักกันก็ เอาก็สิวางสั้นเอาอัน เขาพากันลงมาจากวัดแมันบ่เขาจะมาจอดพากินเขาวพอดีเขาคอยนอนสะดึงตื่นขึ้นคอยทักหาอีโม่เนาะโม่แม่แม่พ่อนได้เลขกันเก้าอันเก้าหกศูนย์บ่คอยทักบางทีได้ว่าเราว่าเราได้น้ำปูพญานาคองค์สีขาว
แม่น เออ เออ เออ
เออเขาทั่วเขาทักไปนะนะทักไปหาแม่พ่อนนั่นแต่ว่ามันก็ได้ตอบมาว่าได้ตัวใดมันก็ส่งเลขส่งหยังมาให้ก็ได้มาโทรหากันเนี่ยบัดนี้เพิ่นจอดกินข้าวอยู่มาโทรหาแก้ความฝันสู่กันฟังว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่แบบนั้นแบบนี้นั่นล่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยสิถือกัน
อืมโอ้ดีใจนำเด้ผู้เพิ่นถูก
นี่เด้ ข้อยก็บ่ได้หลายดอกข้อยก็ได้สี่ห้าพันนี่ล่ะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
เออพู้นน่ะโอ้ยก็
อืมบักโตคือว่าได้เป็นหมื่น
บ่ถึง ที่แรกลงเป็นตัวละร้อยคันมันออกคันมันออกกันคันมันออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ข้อยหังสิเต็ม
หมื่นแปดบาง
เออ
ตีนครับข้อยสิได้อยู่จักสองหมื่นอยู่ดอก
อืม
พู้นน่ะ
คันมันคันมันอันออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่ดินี่
เจ้าเน้นซีหนึ่งคักเลย
เออข่อยมักคักตัวนี้มันโอ้ยจังได๋ก็เพราะว่าถ้าเก่านี่คันที่ฝันเห็นว่าคนท้องมันสิออกสี่ศูนย์บ่อันนี้ข่อยฝันว่าเขาเจ้า
อืม
อืม
ออกลูกมีลูกน้อยมันต้องออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่พนันความฝันแต่ความมันเหมือนเป็นเด็กน้อยผู้ชายเห็นบ่บัดนี้ผู้ชายผู้ชายมันเป็นหกดิแมันบ่
อืม
เออ
เด็กน้อยเห็นมันก็เป็นหนึ่งบัดนี้ก็เลยมันเลยออกหกหนึ่งหนึ่งหกใครอยู่ก็ซื้อไปนั่นล่ะ
อืม จะออดผู้เพิ่นหมานเนาะ
อืมหก
อันนี้
จะออด
หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ย
ได้จักบาท
ก็ซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ซื้อ
บ่บ่ได้ซื้อจักเที่ย
โอ้บ่ซื้อเลขบ่เล่นเลข
แม่นครับมีแต่ขายหวย <laughs> เขาจั่งว่ากันเด้อครับ
อิหยังก็
จะมีแต่ขาย
บ่คักบ่แน่
เออ
ว่ามันถือศีรษะหาพันกับบ่แพงดอกอันก็บ่แม่นดอกลงทุนหมดสองพัน
โอ้ย ฮะ
ลงทุนหมดสองพันกว่าบาท
โอ้ย
อืม
เออใครใครอยู่ยังได้อยู่
รอบแรก ลอตเตอรี่ก็หมดจังว่าเจ็ดร้อย
เออ
ลอตเตอรี่หมดเจ็ดร้อย
อืม
แล้วการใต้ดินหมดอีกเป็นพันวะ
พู้นน่ะ
พันสองพัน
เอาใครอยู่ได้กำไรอยู่
เออใครอยู่ก็ได้กำไรมาพันกว่าบาทอยู่
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องโอ้ยดีใจนำเพิ่นอยู่ผู้เพิ่นถูกจักหน่อยเพิ่นก็สิจัดหมูกระทะดอก
เออ นั่นล่ะ โอ้ยโอ้ยว่าท่านได้จัดง่ายดิ
เอาจั่งว่ากันครับ
บ่บ่เอาบ่เป็นเลี้ยง.